ตัวต่อไปนะครับ เจ้าแดงเพิ่มโชคนะครับ
แดงเพิ่มโชคอยู่ไหมคะยกมือนิดนึง
แดงเพิ่มโชคตัวไหนครับ อ่าจูงมาเลย แดงเพิ่มโชคตัวนี้นะครับ มาจากโชคไพศาลเจริญฟาร์มนะครับ ปัจจุบันอายุ ยี่สิบห้า เดือนนะครับ มาจากอำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมิ เป็นทายาทของเจ้ามาริโอนะครับแม่เป็น
หนูหมุนหน้าออกทางนู้นเลยลูกหันหน้าให้คนดู
แม่เป็นลูกสาวแดงกาฬสินธุ์
เอออย่างนั้นก็ได้หันหน้าออกไปเออคนดูอยู่ข้างๆข้างนี้เขาหลบแดดกัน
อ่า ยายเป็นลูกสาวแดงบุรพานะครับ ตัวนี้น้ำเชื้อรอการบรรจุ และรอเข้าสู่อยู่นะครับ ตัวนี้ลูกมาริโอ แม่ลูกแดงกาฬสินธุ์ยายแดงบุรพา
แหมมันรวมหูเลยเนาะ
รวมหูรวมหน้าเลย
ต้องบอกว่าต้องบอกว่ารวมหูนะคะตัวนี้รวมหูนะเพราะแดงกาฬสินธุ์ก็หูเยอะ
ใช่ครับ
นะคะแล้วก็มาเจอกับมาริโอ
แล้วไปได้กระบาลจากแดงบุรพาอีกเจ๊
นะคะ อ๋อแดงบุรพามีศักดิ์เป็นอะไรคะแม่เป็นลูกแดง
อ่ายายยาย
อ๋อแดง
แม่เป็นลูกแดงกาฬสินธุ์ยายเป็นลูกแดงบุรพา
ค่ะแดงบุรพานี่เป็นงัวมาจากจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะเป็นลูกบอย
ของเสียกังวาน
เสียกังวานเป็นลูกบอยอุบลในยุคแรกๆ
บอยอุบลบวกแม่ธิดาลูกใหญ่สุพรรณ
กระบาลเก่ง
กระบาลเก่ง
เป็นลูกบอยอุบลที่ให้ลูกกระบาลเก่งโดดเด่น
กระบาลกับกล้ามเนื้อดี
ดีดีแต่เป็นงัวที่ค่อนข้างไปอยู่ทางจังหวัดทางนู้นที่เขาไม่ค่อยเล่นให้ดูนักเราเลยไม่ค่อยได้กลับมาโปรโมทเท่าไหร่แดงบุรพาหนูยังชื่นชอบอยู่เลย
อ่าครับ ใช่ใช่ใช่ครับ ใช่
ชอบชื่นชอบแดงบุรพา
นั่นนะครับ
นะคะอ่ะตัวนี้ก็จะบอกว่าหูนะคะอันนี้อันนี้สายหูเนาะใครชอบหู
หูเยอะ ตัวนี้หูเยอะตัวนี้หูเยอะครับ
หูเยอะแล้วก็ใบบางต้องใช้คำว่าบางนะคะแล้วก็ลูกเล่นแพรวพราวเลยลูกหยิกนะคะลูกเกลียวลูกหยิกแพรวพราวนะคะต้องบอกว่ารวมสายหูเลยเลยคงไม่ต้องพูดกันมากเนาะ
ทรง อืม ใช่ครับ
รวมทั้งกาฬสินธุ์รวมทั้งมาริโอนะคะ
แต่พูดตรงๆก็คือรอเขาสร้างกล้ามเนื้ออีกหน่อยเนาะครับเจ๊
ค่ะตามอายุค่ะตามอายุนะคะเดี๋ยวพอเขาโตขึ้นนะคะอายุดีขึ้นนะคะก็มีความสมบูรณ์มากขึ้นตัวนี้ก็ฝากไว้อีกหนึ่งตัวนะคะเลี้ยงเลี้ยงอ้วนๆนะคะไม่ต้องให้ถึงคนจุงนะคะเอาครึ่งหนึ่งพอแต่น่ารักกันเนาะเออแต่น่ารักน้องก็น่ารักอ้าววันนี้ฝากติดตามไว้นะคะเป็นพ่อพันธุ์สายหู
เจ้าแดงเพิ่มโชคครับ
แดงเพิ่มโชคนะคะจำชื่อนี้ไว้ดีๆนะคะเรื่องหูสุดจริงๆนะ
สุดๆตัวนี้สุดหูเยอะ
สุดหูจริงๆนะคะขอบคุณมากค่ะ